อายองยอง สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันพุธที่ทุกคนรอคอย เอ๊ะ รอหรือเปล่านะคะสำหรับ วันพุธที่ 18 นี้นะคะ ก็ตัวใหม่เข้าแล้วนะคะ ทุกคนกับยายกระจก SP นะคะวันพุธนี้เนาะมาเลยมาหลัง 5 โมงใช่ไหมเขาปิดอัปเดตถึง 5 โมงนะคะเรื่องนี้ก็อยู่กับการอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji เซิร์ฟ Global กันอีกแล้วนะคะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ ก็ขอบคุณคุณ Puripong นะคะ ที่มาแปล patch note ภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเองนะคะ อ่ะนะ วันนี้ก็หลายอย่างเนาะอัพเยอะอยู่ก็ patch ค่อนข้างใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ สรุปอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 18 มกรานะคะ ปิดปักปุ่มอัปเดตบ่าย 2 ถึง 4 ไม่ใช่ถึง 5 โมงเย็นนะคะ ไม่ใช่ 4 โมงปกติจะ 4 โมงนะ <laughs> เรื่องนี้1นะเรทอัพชิกิยิมิ SP ฮงไก่นะคะ SP กระจกนั่นเองนะคะ เริ่มวันที่ 18 มกราถึงวันที่ 30 มกรานะ ก็จะเป็นการอัญเชิญแบบ3 ครั้งนะคะ 3 ตัว 2.5 เท่านะคะ แล้วก็มีโบนัสถ้าใครตัวครบก่อนวันที่ 18 เรทเริ่มต้นก็จะเป็น 10% หรอ มีการันตี 500 ใบนะคะ เรื่องนี้แรงอยู่ แล้วก็ โอ้ไม่ใช่การันตีสิมี 100% 500 ใบ แล้วก็การันตีที่ 600 นะคะ อันนี้คือได้แน่นอน 100% เนาะ ส่วนใครไม่ครบก็จะเริ่มที่ 3% นะคะสำหรับเรทนี้ ทุกๆการเชิญ 100 ใบก็จะสามารถแลกชิกิมิ SR ได้ 1 ตัวนะคะ ก็ เข้ารวมได้ตั้งแต่เวล 5 ขึ้นไปเท่านั้น ID ใหม่เพิ่งสร้างก็เล่นไม่ได้ก็นะคะ ก็คงมีปัญหาอะไรในจุดนี้ ก็ อย่าลืมไปเปิดกันนะคะสำหรับกระจกก็เก่งอยู่นะคะ ก็เก่งในโหมด PVP นะคะ เป็นตัวค่อนข้างดีเลยนะคะ มาดูว่าจะชิง meta top speed ได้หรือไม่นะคะสำหรับตัวนี้ 2 นะคะ กิจสมรภูมิรบ Mirror Rerun event นะคะ เริ่มวันที่ 18 มกราคมถึงวันที่ 1 กุมภานะคะ ก็แบ่งออกเป็นโซนต่างๆเนาะอ๋อ นี่มันเป็นกิจกรรมประจำตัวกระจกใช่ไหม โซนสมรภูมินะคะ ผู้เล่นทางเซิร์ฟร่วมมือกันช่วยกันโจมตีนะคะ โซนกิจกรรมโดยมีเครื่องหมาย ตีฝ่าชิกิมิจุด buff กิจกรรมให้ได้เคลียร์ 1 ช่องจะมี 6 จุดนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย โซนเก็บ buff และจัด skill up skill เพิ่มความสามารถให้กับทีมนะคะ โซน quest กิจกรรมผ่านเงื่อนไขที่กำหนดในแต่ละภารกิจปลดล็อกของรางวัล แล้วก็ part กิจกรรมแถบชื่อนะคะกรอบ stamina ของรางวัล แล้วก็โซนร้านค้าคะแนนสะสมจากการฟาร์มกิจกรรมนะ skin ใหม่การูด้าด้วยนะคะ โอ้เราไม่ได้ดูรูปเลยเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูตอนสุดท้ายนะคะแล้วกัน skin ใหม่การูด้านะคะ แล้วก็สุ่ม SSR SP กล่องสุ่ม4ชนิดนะคะ เหมือนเดิมดารุมะดำภาพประกอบกรอบเฟรมและของอื่นนั่นเองนะคะ ส่วนทีมนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ phase 1เก็บแต้มนะคุณผู้ชมก็ลงไว้หมดเลยนะคะ ก็มาดูได้นะ ว่าทีมอะไรอย่างบ้างนะ อันนี้ก็เป็นทีมแบบพ่อ งู SP นั่นเองเนาะ Day 1 No Buff อะไรสักอย่างนี้ อันนี้ก็ High อะไรสักอย่างนะคะ ชิกิเหรอชิกินี้เข้า PVE เลยเหรอว้าเรื่องนี้ พวก6บาทนี้ PVE ไป2ตัวแล้วนะคะ แต่ว่าชิกิมันก็ PVP ได้นะคะ ก็เก่งทั้งบูทั้งบุญหรอกเก่งนะอ่ะก็มาดูได้นะคะสำหรับทีมตรงโพสต์นี้นะคะ มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ หลากหลายทีมนะ มีแม็กอะไรนี่แม็ก buff ทีมด้วยนะโอ้ เลิศอยู่อ่ะ3นะคะ ก็จะเป็นโซนความชั่วร้ายนะคะ อะไรเนี่ย Crushing Event of the Challenge มาละหลอดเหรอ เฟส2ของกิจกรรม Mirror Return นะ rerun มาสั้น Return สิ rerun แล้วเธอ Return หรือ rerun Return ดิ ใช่ไหมเมื่อกี้ฉันอ่านว่า rerun ใช่ไหม รอบแรกอะไม่เป็นไรคนเราเริ่มใหม่ทุกวันนะคะ Return Event หรอ 27 มกรานะคะ 4 ทุ่มเป็นต้นไป จนกว่าจะเคลียร์บอสเสร็จนะคะ จะมีบอสชั่วร้ายนะคะ ให้ได้พิชิตโดยสามารถลงได้ 200 ครั้ง 20 ครั้งแรกของรางวัลจะดีกว่า ใช้ชูชีในการลงในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะเป็นบอสตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นบอสแห่งความโกรธ เป็นบาปแห่งความโกรธนะโทชะ เฟส2นะคะ บอสปรากฏกายนั่นเองประมาณนี้ อชูล่านะคะ อชูล่าร่างปีศาจหรือเปล่า 4นะคะ ก็จะเป็นผนึกความทรงจำของฮูไก่นะคะ เริ่ม 18 มกราคมเหมือนกันถึงวันที่ 8 กุมภานะคะ ฟาร์มสะสมเศษผนึก ชิ้นส่วนความทรงจำนะคะยาย SP กระจกนะสำหรับผู้เล่นที่มีอันดับ 100 อันดับแรกนะคะ ของคนที่บริจาคผนึกมากกว่า 2,000 ขึ้นไป จะได้รับกรอบเฟรมกิจกรรมนี้นะคะหรอ 1,000 แรกหรือบริจาคมากกว่า 2,000 ก็ได้เลย อันนี้เป็นอันดับนะ อันดับ 1,000 กับบริจาคมากกว่า 2,000 แต้มก็ได้นะคะ โอ้ ก็โอเคนะ อย่าลืมไปฟาร์มกัน 5 ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ Rabbit เหรอ อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ เริ่มวันที่ 18 มกราคมถึงวันที่ 26 มกราคมนะคะ รูปแบบทีมเหรอ เหมือนฉันจะเปิดดูแล้วมั้ง ดูก่อนนะอ๋อนี่ละเหรอ นี่กิจโหมโรมปีกระต่ายก่อน OESP เหรอ OESP ต่ายจันนะคะนี่มีทีมนะคะ โอ้ เอาก็มาลองดูนะคะเรื่องนี้ ในช่วงกิจกรรมจะมีโซน dungeon และเกมให้เล่นกันสะสมคะแนนไอเทมนะคะปลดล็อกของรางวัลนั่นเอง 6 ก็จะเป็น skin ใหม่นะคะอันนี้หลายคนก็รอนะคะเซนฮิเมะหยกม่วงนะคะ skin ใหม่เซนฮิเมะจำหน่ายลงร้านค้า skin หลังอัปเดต 18 มกราคมนี้ลดราคา 1 สัปดาห์แรกนะคะจาก 200 หยกม่วงเหลือ 140 หยกม่วงนั่นเองนี่ อุ้ยลดนะอันนี้เป็นแค่ skin เฉยๆนะคะ ลดเยอะอย่าลืมซื้อสวยนะคะเธออันนี้ 7 นะคะเซตกิฟดูเหล็กดูลักดูเหล็กนะคะ Exclusive เหรอ กิฟ สุด Exclusive นะ รายละเอียดนะคะก็จะเป็น skin ของเซนฮิเมะนะที่เซตขายพิเศษเหรอ skin art L2D กรอบโปรไฟล์เซนฮิเมะไร ระดับ custom เปลี่ยนสี skin ระบบสำรวจ map ระบบพูดตอบโต้พื้นหลังพิเศษโดยจะจำหน่ายในราคา 440 หยกม่วงถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก่อนเที่ยงนะคะเรื่องนี้อ๋อ โดยราคาจะแบ่งเป็นดังนี้นะคะหากซื้อแบบชุดกิฟต์ หลังจากอัปเดต 18 ถึงวันที่ 15 มกราคมก่อนเที่ยงจะราคา 580 หยกม่วง วันที่ 25 ถึงวันที่ 1 ก่อนเที่ยงก็จะราคา 640 หยกม่วง เพราะว่าอะไรอันนี้มันลดหมดแล้วใช่ไหมสัปดาห์แรก มันก็เลยราคาขึ้นหรอ ก็แรงอยู่นะเปลี่ยนสีเหรออันนี้นะคะ เปลี่ยนสีนะคะอันนี้แค่บางส่วนจากแม่เซิร์ฟหรอ สวยมากนะคะสีที่เราเรียกอุ้ยสีชมพูสวยสีส้มก็สวยนะคะ สีนีออนสีแดงอุ้ยหรออ๋อมันปรับอย่างนี้เลยนะคะทุกคน มีเฉดสีประมาณล้านสีให้เลือกนะคะ อ๋อหรออ๋อต่อโอ้ยโอ้อันนี้สวยอันนี้สวยมาก อันนี้ดูราชนีกูลมากเธอคือประจำชาติปะพูดกันตรงๆอันนี้มันเหมือนจอพังไปหน่อยนะคะ อุ้ยสีดำสวยเนาะอุ้ยดำนี้สวยอะ ดำขาวสวยนะคะฉันว่าอันนี้ขอบคุณคุณพีนัทนะคะพี่นัทอย่างนี้สวยมากเธอก็สมราคาคุยนะคะว่าไม่ได้นะเรื่องนี้ของแถมหลายอย่างด้วยนะคะ เหมือนจะมี เขตอาคมด้วยมั้งที่มันแถมให้ก็สวยนะเขตนั้นอะ อ่ะ8นะคะ จะเป็นกิจกรรมเริ่มวันที่ 18 มกราคมถึง 30 นะคะ มกราก็มีแพ็คขายนะคะ ระดับ Bronze Silver Gold นะคะ ก็มาซื้อได้นะคะ ถ้าได้กรอบเฟรมซ้ำก็ได้ 50 หยกประมาณนั้น 9 ก็จะเป็นอะไรเนี่ย สิ้นสุด raid รอบนี้หรอรายละเอียด ร้านค้าแลกแต้ม อ๋อ ศาลนะคะศาลเจ้ากิจกรรมจะหมด แล้วนะคะ วันที่ 30 มกราก่อนเที่ยงแลกของให้ทันก่อนรีโอ้ยอย่าลืมนะคะศาลตรงหน้าแบบ หน้า summon นะคะ มันจะมีอยู่ 3 แพทเนาะก็อย่าลืมมาแลกกันวันที่ 30 มกราก็หมดแล้วนะคะ เนื่องจากจะเข้าสู่ฉากต่อสู้ Battle Theme Valley and Snow อัปเดตเข้าหรอ หลังปรับปรุงจากเข้าได้ที่ Setting Sound Graphic หรอ อ๋อ อันนี้ 10หรอ อ๋อ คนละอันกันเหรอ <laughs> อันนี้ 10 นะคะ อัปเดตระบบต่อสู้ใหม่ Battle Theme นะคะ เนื่องจากต่อสู้ Battle Theme นะคะ จะอัปเดตเข้าเนาะ ถ้าปรับปรุงแล้วก็ไปที่ Setting Sound แล้ว and Graphic นะคะ 11 ก็จะเป็นอัปเดตตุ๊กตากระดาษนะคะ รอบนี้ก็จะมีอะไร เซนอุงไกเคียวนะคะ ชิรานุย วินเทอร์ อะไรสักอย่างนะ เข้าเซิร์ฟหลังอัปเดตนี้ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ก่อนเที่ยงนะคะ 12 ก็จะเป็นร้านค้าแมวนะคะ ก็จะมีถุงโชคลาภส่งอะไรก็มาขายนะคะ ประมาณนั้น 13 ก็จะเป็นล่าสมบัติกับเอ็นโมซุบินะคะ วันที่ 25 เนาะเริ่มถึงวันที่ 1 นะคะ กุมภา ในช่วงเวลากิจกรรมหาไอแท่ง Cat Voucher หาได้จากถืออีทแมนทัสวันละ 1 ใบซื้อด้วยหยกแดงได้นะคะ เพื่อสุ่มของรางวัลในกิจกรรม โดยบัตร Cat Voucher จะนำไปล่าสมบัติสุ่มของรางวัลนะคะ ดังต่อไปนี้ก็จะมีกระดิ่งสะสมครบตามจำนวนจะแลกของรางวัลในกิจกรรม และเศษชิกายิมิ SSR SP เศษดารุมะดำ บัฟมิตามะ แล้วก็ที่ตีมิตามะ 6 ดาวนะคะ รางวัล ใน list ของกระดิ่งก็จะมี 2-10 ชิ้นด้วยกันนะคะ มีเศษระมังกรอบเคลื่อนไหว โอนิกิริ ฉากอินเตอร์ต่อสู้ Battle Theme หรออ๋อหรอ อันนี้เหมือนจะกดมาดูอยู่นะ มีหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะคะ กิจอันนี้ อ๋อ อันนี้หรอ ฟอร์สแอนอะไรสักอย่าง สโนว์ อ๋อ เวลาต่อสู้จะเป็นอย่างนี้หรอ โอ้เอาเดี๋ยวนี้มีขายฉากด้วยหรอ 14นะคะ อัปเดตใหม่ Onmyoji Cosmetic Shop หรอ เพิ่มคะแนนระดับ cosmetic cosmic หรอ อ๋อ cosmic cosmetic แล้วหนึ่ง 20,000 และ 24,000 เพิ่มสินค้า skin โกเรลและคางูยะนะคะ เรื่องนี้ คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ skin ใหม่ คาดว่าได้จาก cosmetic ระดับสูงเหรอ เดี๋ยวดูแป๊บนะคะ ตึ๊ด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 นั่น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 นี่นี่นี่อันนี้จะทำซาวให้นะคะ เสียซาวจีนๆไง <laughs> อ๋อประมาณนี้ โอเค อ่ะ15นะคะ ตีเขตกบเริ่ม18มกราถึงที่23นะคะ เริ่มเยอะมาก ก็จะมีเขตกบให้ตีนะคะ ในช่วงนี้อาทายได้4ครั้งรวมถึงบอสเรียกบต่อวันนะคะ reset ทุกเที่ยงนะ ถ้าเราเอาทีมกบเข้าตีก็จะได้รับ เขตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนั้น ถ้าเป็นชั้น9ก็จะได้รับรางวัลพิเศษน้องกบแบบสุ่มด้วยนะคะ ร้านค้านี้ก็แลกของรางวัล มีกรอบเฟรมวัตถุ5ดาว แล้วก็เขตกบนะคะ เหรียญเขตก็ทบยอดไว้สำหรับกิจของกบรอบหน้าได้ด้วยนะจ๊ะ16 นะคะ จะเป็นกิจกรรมฟาร์มเรียกมิตมะนะคะ เริ่มวันที่ 28 มกราคมถึงที่ 30 นะคะ สามารถเรียกฟาร์มมิตมะได้ 4 แบบ option นะคะจำกัดได้ 200 ครั้งต่อวันนั่นเองนะคะ แก้ไขได้ตลอดเวลาเนาะ โอเค 16 อย่างเหล่านี้ โอ้เหนื่อยมากนะคะ เลิศไม่ไหว ต่อไปก็จะเป็นแก้ไขปรับปรุงนะคะ 1 ก็ปรับปรุงในส่วนของโซนกิลในส่วนของอะไรอะ Shadow อะไรสักอย่างค่าใช้จ่ายในการเปิดดันระดับ Easy Normal Hard ลดเหลือ 300 600 900 ตามลำดับหนอ เมื่อก่อนมันแพงหรอ 2 ปรับ skin Ultra Boss นะคะ skill Ultra Boss นะคะเอาให้เล่นง่ายขึ้น อันนี้เป็น Ultra Boss แมงมุม 3 นะคะ เพิ่มการคำนวณของ Calculation Feature ในส่วนของการปรับค่ามาให้ดีขึ้น โอ้หรอ โอ้นี่ไงระบบ อ๋อ ระบบที่เราไปใช้ อ๋อ ปรับให้ดีขึ้นเหรอ 4 เพิ่มอันนี้นะคะ ภาพ ของชิกิยามิ SP นะ Inferno อิบารากิโดจิ ปรับ skill นะคะ โอนิกิริ SP และฮันเนีย SP โอ้ย ปรับ patch นี้นะคะ ปรับแล้วนะ เรื่องนี้สำหรับ โอนิ SP กับฮันเนีย SP ดีนะเธอปรับออกมาแล้ว โอเคเลยนะคะ คุณต้นเขาแปลไว้แล้วมังโคดนี้นะคะ นี่มาดูได้นะคะ ก็ค่อนข้างดี อุ๊ย อาทิตย์นี้เล่นไหม เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ ว่าจะยังไง โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์ที่ 18 มกราคมของเกม Onmyoji เนาะ มีเรทอัพนะคะใยกระจกมานะคะ อุ้ยแรงมาก แต่ฉันอะไม่มีเพชรเลยไม่มีหยกเลยนะคะ ฉันจะเก็บยันไว้ 100 ใบเพื่อไปเปิด raid ซึคุยุมินะคะ เพราะ raid นั้นมันค่อนข้างดี แล้วก็ถ้าเปิดครบ100ใบก็จะได้ SP ต่ายจันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น raid นี้ฉันก็จะเปิดแค่ 50 ใบนะคะทุกคนก็มา ดูกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็น skin ยายคาราสุนะคะ ที่แถมให้โอ้ยอันนี้ก็ลูกรักเก่านะเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นรักตักแด้ไง ว่าไม่ได้นะคะ โอ้กิจกรรมกระต่ายน่ารักว้ายเซนฮิเมะนะคะ เรื่องนี้นี่เป็นกระจกอันนี้เป็น เขตนู่นเขตนี่นะคะที่เราดูกัน หล่อประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณคุณพุทธิพงศ์กันอีกสักครั้งนะคะที่มา แปล นะคะแพทโน้ตภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์เองนะคะเอาไปไหนแล้วนะคะ เนาะสำหรับช่องเรานะคะก็เปิดยัน ขอเป็น1 ทุ่มได้ไหมตอนแรกกะว่าจะมา6แต่ขอเป็นทุ่มละกันนะคะ6 โมงบางคนอาจจะเพิ่งกลับบ้านกลับอะไรใช่ว่า1 ทุ่มโอเคเลยนะคะเลข1ด้วยนะคะ number one 19 นาฬิกานะคะสำหรับช่อง Ajumma Channel เปิด50ใบเท่านั้นอุ้ยแรงมาก50ใบก็มาดูแล้วกันว่าออกก็ออกไม่ออกก็ปล่อยใจนะคะสำหรับเรทนี้สำหรับใครที่อยากจะให้ Ajumma Channel เปิดให้เชื่อมั่นในอาจุมาก็มาให้เปิดได้นะคะที่ไลฟ์ได้เลยนะตอน1 ทุ่มนิดๆก็ได้นะคะประมาณนั้น โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคนละกันถ้าผิดพลาดอันไหนก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้น่าจะยาวมาพอสมควรแล้วเอาเท่านี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน